สวัสดีครับ มาชมเจ้ารีโวหัวเดี่ยว 2.8 ครับ 4x4 ลำนี้ก็ ออกจากศูนย์มาก็ จัด อัพช่วงล่างใหม่ทั้งลำครับ จัดเป็น full set กันเลยทีเดียวครับ สำหรับ Hilux รีโวหัวเดี่ยว 2.8 ครับ 4x4 diff lock ลำนี้ก็ มาจัด full set ตอนนี้กำลังรื้อถอดนะครับ สปริงก็เลือกเป็นชั้นของออสซี่นะครับ นะฮะช่างโรเบิร์ตกำลังประกอบ นะครับ แล้วก็โช้คนี่เป็น sub tank แยกใช่ไหม
sub tank แยกปรับ8ครับผม
sub tank ปรับ8ครับของ Profender นะครับ ปีกนกก็สีแดงแรงฤทธิ์ครับตัวใหม่ล่าสุด ของ Profender ลำนี้จัดแบบเต็มชุดเต็มเครื่องนะฮะ ชุดใหญ่ฮะ เป็น Hilux Revo 2.8 ครับ roll bar ด้านบนก็ใส่ไปเรียบร้อยนะครับเป็นงานของฮัมเมอร์ฮะ ลำนี้จัดเป็นโช้ค sub tank หน้าหลังนะครับ โป่งล้อก็กำลังสวยนะครับ ไม่ใหญ่มากระดับยก2นิ้วก็ ไม่ต้องนูนมาก ระดับยางพอดีพอดีนะครับผิวเปลือกส้มนะสวยๆหล่อๆ ตอนนี้ก็กำลังจะใส่กันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายนี่ก็เลือกเป็นงานของฮัมเมอร์นะฮะ ของฮัมเมอร์นี่ก็เป็นงานเทพๆอยู่แล้วฮะ ยอดฮิตกันเลยทีเดียวครับ สำหรับอุปกรณ์ตกแต่งงานของฮัมเมอร์นะครับ ก็อยู่ในช่วงประกอบนะครับตอนนี้ โช้คหน้าหลังเป็นซับแท้งปรับ8นะครับตัวนี้ตัวหลังนะฮะ กันแข็งนี่ก็เลือกเป็นงานของฮัมเมอร์ครับ สีแดงสดใสเลยทีเดียวครับ อยู่ในช่วงถอดประกอบนะครับ ก็ในลักษณะยก2นิ้ว 2.5 นิ้วนะครับ ใส่ยางเบอร์ 2657 56กำลังงามกำลังดี ครับ ใช้เวลาประกอบอยู่ประมาณ ถ้าเต็มลำนะครับอยู่ประมาณ 5-6 ชั่วโมง นะครับลำนี้ก็ อีกสักพักนึง ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นก้อนรองแหนบแบบปรับองศานะครับนะฮะ เป็นก้อนรองแหนบนะครับก้อนรองแหนบแบบที่ ปรับองศาของเพลาให้เงยขึ้นหาเกียร์นะครับ ไม่ให้เพลาหักนะครับ บางท่านอาจจะไปใส่ก้อนโหลดนะมันจะไม่ตรงสเปคนะฮะถ้าจะให้ดีก็ใส่ก้อนปรับองศาจะดีกว่านะครับถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ครับ แต่ก็ เลือกที่สิ่งที่มันตรง ที่มันดีกว่านะครับ ลำนี้ก็รอสักครู่ครับ สำหรับเจ้ารีโวหัวเดี่ยวลำนี้นะครับยก 2.5 นิ้ว ลำนี้ก็ส่งมาจาก เสี่ยสัมภาษณ์นะครับ ร้าน TTT Y Card นะครับ ทำเกี่ยวกับ แม่พิมพ์นะครับโมน แม่ปั๊มอะไรพวกนี้ฮะ ปั๊มชิ้นงานทำแม่พิมพ์นะครับ เพื่อนๆสนใจอยากทำแม่พิมพ์งานต่างๆนะครับก็ สนใจติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับของเสี่ยสัมภาษณ์ครับ 082-351-6592 นะครับ เพื่อนๆพี่ๆสนใจ เกี่ยวกับ แม่พิมพ์โมนงานนะครับ อยากทำแม่พิมพ์ ก็ติดต่อสอบถามเสี่ยสัมภาษณ์ได้เลยนะครับ
ดาวไม่ได้
ลำนี้ก็ เป็นแฟนพันธุ์แท้ครับติดตามทาง YouTube ติดตามทางเพจกันมาครับ FC ฮะต้องขอขอบคุณมากๆครับ ที่ มองเห็นแล้วก็ มาใช้บริการกับทางร้านนะครับขอบคุณมากจริงๆครับ ชนท้ายกำลังประกอบนะครับ เป็นงานของฮัมเมอร์นะครับกันชนท้ายหล่อๆเทพๆฮะ คันนี้ถือว่าจัดเต็มลำเต็มคันเลยนะครับ ชุดแต่ง Hilux Revo 2.8 หัวเดี่ยวครับ 4x4 diff lock ใหม่ล่าสุด อุ่นๆจากเตากันเลยครับ ออกจากศูนย์ก็มา up จัดกันเลยฮะ ขี่ standard นี่คงไม่ไหวฮะ สำหรับรุ่นนี้ feeling ของ standard นี่ถือว่าแหม มัน บอกไม่ถูกฮะ <laughs> ถ้าคนเคยขับรถแล้วก็ประมาณเหมือนขี่รถเก่ายังไงอย่างนั้นฮะ feeling จาก standard นี้ไม่ไหวฮะ ต้องมา up เซตใหม่ จัดโช้คอัพใหม่สปริงใหม่แล้วก็ล้อยางใหม่นะครับถึงจะหล่อฮะ ไม่ใช่หล่ออย่างเดียวครับต้องลุยได้ด้วยนะฮะ NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาครับ 086-335-5209 ครับ ของเราก็จะมีในเรื่องราวของงานติดตั้งอุปกรณ์ ตกแต่งออฟโรด 4x4 4x2 รถกระบะรถ SUV นะครับ จะเป็นงานอัพช่วงล่าง เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงล้อยางนะครับ อุปกรณ์ตกแต่ง ครบวงจรนะครับนี่ฮะ เพื่อนๆผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็ลองแวะเข้ามาชมดูก่อนนะครับ ยางล้อคันนี้ก็จัดเป็นยางฮันคลุก ดอก MT นะครับ ของรีโวลำนี้ฮะ 265 756 ครับ จัดกับแม็กเลนโช MTX หล่อเอาเรื่องเลยทีเดียวฮะ รอสักครู่ครับ รีโวลำนี้ก็ชุดยก10 นิ้วก็จวนใกล้แล้วครับ รอสักครู่ฮะ Hilux Revo 2.8 ครับ ของเสี่ยสัมภาษณ์นะครับ ส่งเข้าประกวดครับ TTT Y Card นะครับ ทำเกี่ยวกับ แม่พิมพ์แม่ปั๊มนะครับมูลงานต่างๆนะครับ ติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ ติดตามทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับ แล้วก็มาใช้บริการกันนะครับ